พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุดรธานีกันค่ะ ซึ่งจังหวัดอุดรธานีค่ะจัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่และหน่วยแพทย์พอสวออกให้บริการประชาชนฟรีที่อำเภอกุมภวาปี พาไปที่หอประชุมโรงเรียนพันดอนวิทยาตำบลพันดอนอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีค่ะนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ประจำปี 2566 จังหวัดอุดรธานีและเปิดโครงการหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว ซึ่งเป็นการบูรณาการบริการของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐ เอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถาบันการศึกษานำบริการออกให้บริการประชาชนเพื่อสนองนโยบายรัฐบาลที่ให้จังหวัดจัดหน่วยบริการเคลื่อนที่และนำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์เพื่อมาให้บริการแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ได้รับบริการอย่างทั่วถึงนะคะโดยครั้งนี้ค่ะมีส่วนราชการหน่วยงานในจังหวัดอุดรธานีออกมาให้บริการกว่า 60 หน่วยงานค่ะ
ในส่วนของกิจกรรมที่สำคัญนะครับที่นำมาให้บริการประชาชนเองเนี่ยก็จะมีการมอบเงินทุนกองทุนพัฒนาเด็กในชนบทในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปทันตกรรมฝังเข็มนวดแผนไทยตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมบริการด้านสัตวแพทย์ติดตามเยี่ยมชมผู้ป่วยติดเตียงและมอบยาชุดพระราชทาน50ชุดมีการมอบถุงยังชีพมอบไม้เท้าให้กับผู้สูงอายุผู้ยากไร้และออกเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบถุงยังชีพและเงินแก่ผู้ป่วยติดเตียง มีการมอบเงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาทางสังคมกรณีฉุกเฉินมอบถังน้ำและพันปลารวมถึงให้คำปรึกษาทางกฎหมาย จัดบริการทำบัตรประจำตัวประชาชนให้คำแนะนำด้านการเกษตรประมงและการเลี้ยงสัตว์ครับ